สวัสดีค่ะ พบกับช่องรักเลข ชาแนล นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาลงเลขเด่นบนล่างนะคะ สำหรับสูตรนี้ก็เดินดีมา เดินดีมา หลายงวดนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เข้านะคะ แล้วก็หลุดไปหนึ่งงวด ก็จะมาลงแค่ประมาณสาม หก เก้างวดนี้นะคะ วิธีคิดนะคะ ใช้หน่วยบนบวกด้วยสิบล่าง บวกได้เท่าไหร่ก็ เพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะคะ ก็จะเป็นเลขเด่นบนล่างสองตัว มาได้ทั้งบนและล่างนะคะ อืม เสียงรถนะคะ ค่ะ หลักหน่วยบนคือสามนะคะ บวกด้วยสิบล่างคือหนึ่ง สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่ก็บวกอีกหนึ่งแต้ม เป็นสี่กับห้านะคะ เป็นเลขเด่นบนล่าง เลขที่ออกคือหนึ่งเก้าหกห้าแปด ถูกที่ห้า ล่างนะคะ หลักสิบล่าง ต่อไปละหกบวกห้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งเดินหน้าไปอีกหนึ่งแต้ม เป็นหนึ่งกับสอง เป็นเลขเด่นนะคะ เลขที่ออกคือห้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ด อันนี้ก็ถูกที่หนึ่งหลักสิบบนนะคะ อันนี้ถูกที่ห้า ที่ห้า อันนี้บวกที่หนึ่งนะคะ ต่อไป หน่วยบนคือเก้าบวกด้วยสิบล่างคือสี่ เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามเดินหน้าไปหนึ่งแต้มนะคะ เป็นสามกับสี่เป็นเลขเด่นบนล่าง เลขที่ออกคือ อันนี้หายไปตัวหนึ่ง สองเก้าเจ็ด เลขที่ออกคือสี่หนึ่งหนึ่งนะ สี่หนึ่งหนึ่ง ล่างออกเก้าสองนะ อันนี้ถูกที่สี่หลักร้อยนะคะ ต่อไปหลักหน่วยคือหนึ่ง หน่วยบนคือหนึ่ง บวกด้วยสิบล่างคือเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์เดินหน้ามาอีกหนึ่งแต้มเป็นศูนย์กับหนึ่งนะคะ เลขออกบนสี่หนึ่งเจ็ด ล่างออกแปดศูนย์ อันนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะ หนึ่งเข้า สี่หนึ่งเจ็ดบนนะคะ ศูนย์มาที่ แปดศูนย์ล่าง มาสองตัวเลยนะคะอันนี้วันนี้ ต่อไป หลักหน่วยคือเจ็ด เจ็ดบวกด้วย สิบล่างคือแปดนะคะ เท่ากับ ได้ห้า ห้าเดินหน้ามาอีกหนึ่งแต้มเป็นหกนะคะ เลขที่ออกคือหก ห้า สอง ห้า ห้า อันนี้มาเยอะเลยนะห้าบนห้าล่างแล้วก็หกด้วยนะคะ ก็เข้าห้าบน หกบนหกหลักร้อยหกห้าหลักสิบแล้วก็เข้าห้าล่างนะคะ ทั้งห้าทั้งหก ต่อไปหลักหน่วยบนคือสอง สองบวกหลักสิบล่างคือห้า บวกกันเท่ากับเจ็ดเดินหน้าไปอีกหนึ่งแต้มเป็นแปดนะคะ เลขที่ออกคือแปดเจ็ดสาม เจ็ดสาม อันนี้ก็เข้าที่ทั้งหลัก สิบบนแล้วก็ ร้อยบนนะคะแล้วก็ที่สิบล่างด้วยนะคะเจ็ด นะคะ หลักหน่วยคือสามนะคะสาม บวกด้วยหลักสิบล่างคือเจ็ด บวกกันได้ศูนย์เดินหน้าไปหนึ่งแต้มนะคะ เป็นศูนย์กับหนึ่งเลขออกเก้าศูนย์ เจ็ด เก้าเก้านะคะ อันนี้ก็ถูกที่ ศูนย์หลักสิบบนนะคะ ต่อไปหลักหน่วยบนคือ เจ็ด บวกด้วยสิบล่างคือเก้า บวกกันได้หกนะคะเดินหน้าไปหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด เลขที่ออกคือเก้าศูนย์หก เจ็ดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มาที่เลข หกบนแล้วก็เจ็ดล่างนะคะ นะคะ ส่วนงวดสุด งวดถัดไปนี้นะคะวันที่สองพฤษภาคมนี้นะคะหลักหน่วยบนคือหก บวกด้วยสิบล่างคือเจ็ด บวกกันได้สามนะคะเดินหน้าไปอีกหนึ่งแต้มเป็นสามกับสี่ สามกับสี่เป็นเลขเด่นบน งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณานะคะ ก็มีอีกสูตรหนึ่ง นะคะ อันนี้คือเป็นเลขเด่นบนล่างหนึ่งตัว งวดที่ผ่านมาก็ เข้าที่เลขหกนะคะเลขออก เก้าศูนย์หก เจ็ดหนึ่งนะคะ ก็มาที่หกบนนะคะ สำหรับงวดนี้ก็ เลขออกเก้า เก้าศูนย์หกเจ็ดหนึ่งนะคะ ก็จะได้หลัก ร้อยสองครั้งเก้าบวกเก้าบวกหลักสิบคือศูนย์หนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยหลัก สิบล่างสองครั้งนะคะ บวกกันเก้าสองครั้งเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสองนะคะ งวดนี้ได้เด่นสองนะคะ สำหรับสูตรนี้ นะคะ แล้วก็สูตรนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะเด่นบนล่าง ให้สองนะคะไม่มีแต่ว่า มันจะคิดสูตรสำหรับงวดถัดไปให้นะคะเก้าศูนย์หกเจ็ดหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่เข้า ผิดไป ก็ เลขออกเก้าศูนย์หก เจ็ดหนึ่งนะคะ ก็จะใช้หลักร้อย บวกหน่วยบนสองครั้งแล้วก็บวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะคะ หลักร้อยคือ อ่าใช้หลักสิบบนนะคะหนึ่ง ศูนย์บวกด้วยหน่วยบนสองครั้ง หกสองสิบสองนะคะแล้วก็บวกด้วยสิบล่างหนึ่งครั้งคือเลขเจ็ด บวก นะคะแล้วเป็นเก้า เก้าลบด้วยหนึ่งคงที่เท่ากับเหลือแปดนะคะ งวดนี้เด่นบนล่างนะคะมีเลขแปด สำหรับงวดที่แล้วที่ผิดงวดนี้น่าจะเข้านะ แปดสวยนะคะ มีสิทธิ์มาได้เลขล่างนะเพราะว่าตรงอีกสูตรหนึ่งได้หกเจ็ดแปดนะหกเจ็ดแปดเก้าล่าง นะคะ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากเด่นบนล่างวิ่งไปมีเด่นสองแปด แล้วก็สามกับสี่ เพื่อนๆลองไปจับกันดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกการติดตามนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ